สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามความก้าวหน้าของไทยในการพัฒนาเรือพลังงานไฟฟ้ากันบ้าง ล่าสุดกรมเจ้าท่านำร่องเรือหางยาว พลังงานไฟฟ้าต้นแบบที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี หวังยกระดับการท่องเที่ยวสีเขียว ซึ่งเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่ ปลอดภัยไร้มลพิษอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งได้จัดทำร่างข้อบังคับกรมเจ้าท่า ว่าด้วยการตรวจเรือโดยสารที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าให้เหมาะสมกับเรือหางยาว ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งเข้ากระทรวงคมนาคม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 นายวิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่าและคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี ตรวจติดตามโครงการต่อเรือไฟฟ้าต้นแบบเรือโดยสารหางยาวที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า พร้อมทดลองนั่งก่อนใช้งานจริง โดยมีนายภูเมศสุขม่วงผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เรื่องนี้สืบเนื่องจากนายวิทยายาม่วง ได้ลงตรวจพื้นที่เมื่อปี 2562 เพื่อรับทราบปัญหาของชุมชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรือหางยาวติดเครื่องยนต์ มีการวิ่งเร็ว เสียงดัง ประกอบกับมีควันดำ ส่งผลให้เกิดมลพิษทางเสียง อากาศ และมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมจากท่อไอเสียของเครื่องยนต์ อธิบดีกรมเจ้าท่าจึงได้สั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 สำนักมาตรฐานเรือ และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครปฐม ร่วมกับภาคเอกชนที่มีศักยภาพ ด้านการต่อเรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ได้แก่บริษัทสกุลซี อินโนเวชั่นจำกัด และชุมชนในท้องถิ่น ร่วมกันดำเนินการต่อเรือโดยสารหางยาวที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้งานในคลองดำเนินสะดวก ให้เป็นเรือต้นแบบที่ลดมลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ให้คนในชุมชนได้นำไปเป็นทางเลือกในการต่อเรือใหม่ หรือเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ดีเซลเก่ามาใช้มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแทน พร้อมทั้งได้จัดทำร่างข้อบังคับกรมเจ้าท่า ว่าด้วยการตรวจเรือโดยสารที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าให้เหมาะสมกับเรือหางยาวที่จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งเข้ากระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณา โดยนำร่องการพัฒนาเรือหางยาวท่องเที่ยวให้เป็นเรือไฟฟ้าต้นแบบที่ใช้งานได้จริงไม่เกิดเสียงหรือมลพิษทางอากาศลด PM 2.5 โดยโครงการดังกล่าวมีเรือจำนวน 3 ลำ เป็นเรือไม้ 2 ลำ และเรือจากภาคเอกชนประกอบขึ้นด้วยอลูมิเนียม 1 ลำ ซึ่งชาร์จ 1 ครั้งใช้เวลา 4 ชั่วโมง วิ่งได้ประมาณ 10 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ ทั้งนี้อธิบดีกรมเจ้าท่าได้มอบนโยบาย โดยให้แนะนำผู้ประกอบการและชุมชน เปลี่ยนมาติดตั้งเครื่องยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนให้เกิดขึ้น 8-10 ลำ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ คาดว่าภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลง จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จำนวนมาก อีกทั้งเป็นการท่องเที่ยวสีเขียววิถีใหม่ ปลอดภัยไร้มลพิษอย่างยั่งยืน หากพูดถึงเรือหางยาว นักท่องเที่ยวจะนึกถึงประเทศไทย และควบคู่กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยมาเป็นระยะเวลาที่นาน แต่การใช้เครื่องยนต์ที่มีควันดำและเสียงดังมาก ไม่เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบัน ดังนั้นการดำเนินการเรื่องนี้ของกรมเจ้าท่า ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดี ถ้าเป็นไปได้ควรดำเนินการทั้งทางกฎหมาย และมาตรการจูงใจควบคู่กันไปด้วยอย่างเร่งด่วน ซึ่งไทยควรใช้เรื่องนี้เป็นจุดขายในการท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นๆด้วย หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ